โอ้เรียบร้อยครับช่างเอียว เอียวลั่นทุ่ง เรียบร้อยเกมคาสนามโรงเรียนเลยครับ วันนี้งานบุญผ้าป่า อิฐหินปูนทรายนะครับ ที่โรงเรียนบ้านตะเบา ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เกม ไฮไลท์ของงานเลยเนี่ย
เย็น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 
นี่ครับเจอตัวแล้วครับ เป็นไงพี่ คิดถึงมากเลยไม่ได้เจอนาน
ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอนาน แล้วก็เป็นการต้อนรับน้องๆที่ดีมากนะครับ ต้องขอบคุณด้วย
F F F C เขามีแต่ตัวน้อย
<laughs> สบายดีไหมพี่
สบายดีครับ
ได้ลูกกี่คนแล้วเนี่ย
ได้ลูก คนเดียว
กับเมียหลวงกี่คน
กับเมียไหน เมียไหน เมียไหน เมียไหน
ไอ้ทะพี่ยืนได้
เห็นเห็นข่าวว่า เดี๋ยว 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 เห็นข่าวว่าทุกวันมาขับรถพวกเองบางคนต้องต้องแวะไงต้องมีเวลาแวะเนาะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อืม ถ้างั้นปลีกปลีกทางทางบ้านไม่ได้เนาะ
ตัวจริงเสียงจริง และนี่ก็เป็นสโลแกนของเขาแหละครับ
รุน
ช่วงนี้ก็น่าจะรอ รอรถมันดึง
งานมาได้ที่เรา
พร้อมหรือยังเอ่ย สลิงมาแล้วครับ สลิงมาแล้ว ช่างเอียวลั่นทุ่งไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ตอนนี้รอ รอรถมาลากครับ คนเยอะมาก มาไม่ทันขบวน ตอนที่เขาตั้งขบวนแล้วก็แห่มาที่โรงเรียนนะครับ มาทันตอน เจ้าน้ำเงินของ ช่างเอียวเจเอเนี่ย ติดลมพอดีครับ มาแล้วครับพี่ใหญ่อีกคันครับ มีสิบล้อคันหนึ่งพ่วงคันหนึ่งแล้วก็ รถบรรทุกหกล้ออีกประมาณสิบกว่าคันครับ เดี๋ยวเขาจะดึงตรงๆครับ เตรียมตัวลากโหดครับ โอ้ยยังไม่ทันได้ดึงเลย คันดึงยังไม่ออกแรงเลยครับพี่เอ๋วได้ขึ้นก่อนแล้ว <laughs> เอาไหมตั้งหลักไหมพี่ ตั้งหลักไหม นี่ สุดยอดสุดยอด <laughs> เอายังไง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพี่นะพี่ เรียบร้อยทรงนี้
เอาสลิงยาวให้แก
นี่เป็นทรงมาตรฐานของเอี่ยวลั่นทุ่งครับ
เอาสลิงยาวให้แกตั้งลำใหม่อยู่ร่องนี้ แล้วก็ค่อยเลื่อนหน้าไปนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยน้ำเทเอา
ไม่เทลูกออกก่อนเลยพี่
มันจะโกยออกยากมันจะดึงออกยาก
อ๋อ อ๋อเทลูกมันจะดึงออกยากใช่ไหม ครับพี่ ต้องใช้บริการลากรอบที่สองครับ เอายังไงลูกพี่ ขึ้นไปแล้วครับ จะเทตัวลูกออกก่อนไหม อ้าวยกแล้วครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆพี่
ดาโฟวินดาโฟวินเกียร์กองงูพ้องโฟวิน
พี่ เอฟ ซี ฝากขอจับมือมามาจับมือให้ เอฟ ซี หน่อยเออนี่จับให้แล้วนะครับ
เกมเอ้ย วันนี้ลากแต่สลิงอะขาอ่อนแล้วบ้างเองอะ
มาแล้วครับ
ดึงใหม่ดึงใหม่ดึงใหม่
หน่วยกู้ภัยของเรามาอีกแล้ว ใช้ถุงบิ๊กแบ็คครับเป็น safety ครับ ป้องกันสลิงถู หรือว่าขาด เอาละครับได้ที่แล้วครับ สลิงตึงแล้ว คันลากน่าจะไม่เท่าไหร่หรอกไฮไลท์มันอยู่คันนี้ครับ กองเชียร์บอกถูกใจสิ่งนี้
อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าช่างเอียวนะ
ถ้า
แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าช่างเอียว
นี่ถ้าแกไม่มานี่ก็ไม่มีสีสันแน่นอน
ชื่อนี้ชื่อนี้เสียไม่ได้ชื่อนี้เป็นระบบของเขา
มีแต่คนว่าแกเนาะ ไอเราน่ะก็ชื่นชมอยู่เนาะ
ครับครับ เขามาด้วยใจเขามาด้วยใจ
นี่ นี่ อ้าวอ้าวอ้าว เอาลูกไปเก็บก่อน ถอดลูกอย่างน่าดูเลยโอ้โหควันดำปี มา นี่ผมไม่แปลกใจเลยพี่ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆเลย ฝีมือล้วนๆครับ
ตปเปอร์ตปเปอร์
เรียบร้อยครับ เทเลยก็
ลงไปที่เดิมอะ ที่เดิมตรงนั้น ตรงแล้วก็จมเหมือนเดิมอีก
ไฮไลท์มันอยู่ที่พี่นะตอนนี้ ซีนนี้เป็นของพี่ล้วนๆนะพี่จะให้ใครแย่งนะ ได้เวลาแสดงแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอด
เอาท้ายมันเบอร์ลูก โน่
อะไรนะลืมอะไรนะ
ลืมเปิดท้าย
ลืมเปิดท้าย
ล็อกไว้อยู่ โอ้ ลองเลยเนาะ
เอาเอา เอา เปิดยางพี่เปิดยางเลยพี่
เปิดยางหน่อยเปิด
เปิดยางเลยพี่เอา เอา
ไม่ราดไง
เดี๋ยวเสีย หมดหรือยังหมดโชว์หรือยัง
ลงเลยลงเลยลงเลยครับ
แรงจริงๆครับ โอ้
หักแล้วหักแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
เอาเอายกว่ะ
เอานี่ขึ้นก่อน ยกยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเต็มระบบ
เอาไหม ขนาดเสียบลูกยังมีเฮเลยครับโอ้โหสุดยอด
เบาเบาเบา
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เข้าแล้วก็ไม่บอกกัน
อ๋อเข้าแล้วไม่บอกลืมบอกครับพี่
ลืมลืมลืม
อ่า
แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้ มันก็ต้องกระแทกอะ
มันมันตอนนั้นมันลงเออเดี๋ยวมันก็ลง ไม่บอกกันดอกเข้าแล้ว
โอ้ลืมพี่ลืมลืมลืมขอโทษครับขอโทษขอโทษ
ครับครับขอบคุณ
อ่า
สำหรับคำด่าเฮ้ยคำชม
เออ
ตะก็ตะอาราบาลเลย เอ๊ะไม่บอกเราเลย
ไม่ปกติเขาต้องลากลูกเข้าแม่ดิ
ลากลูกเข้าแม่
ลูกเขาจะเรียนก็ไม่ได้เรียนเลย
นักเรียนแตกตื่นเลยวันนี้วันอะไรอ่ะ
นี่มันถูก
วันแม่วันนี้
ไปรับชมคลิปต่อไปครับ
วันแม่ไงลูกทำเพื่อแม่ไง
นี่ก็เป็นแม่ที่ดีแม่ไม่ทิ้งลูก
ไม่ทิ้งลูกแต่แม่ก็แทงลูกที่หมาย
เปิดสามชาใส่เลย
ออกออกตัวให้ลูกหลุดเลยเด้อ
หมดแล้วดิ
หมดแล้ว
หมดโชว์แล้วใช่ไหมเนี่ย
จอดตรงนี้แหละ
หมดโชว์หรือยัง
โอ้พอแล้ว
ไม่ก่อน พี่จะดับเครื่องไหมล่ะ
เออ
ทำไมต้องเปิดหัวด้วยโต
ทีมงานวิ่งตายด้วยกัน
โอ้ทีมงาน ก๊อกน้ำครับโอ้โห
เอาไปทำตามได้นะครับ
นี่อาบได้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> หมดยัง หมดโชว์ยัง
ไม่ ได้ประมาณสามสิบคลิป
หมดโชว์หรือยังจะปิดคลิป
ฮะ
หมดโชว์หรือยังจะปิดคลิป
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่า
มีอะไรโชว์อีกโถ
ถ้าพี่ถ้าเสียงรถยังดังอยู่ผมไม่เชื่อพี่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนตอนนี้
<laughs> น่าใช่ไหม ขอขอแบบยาวๆหน่อยสามช่ายาวๆเลย อ่า สับด้วย เอาเอาไว้โชว์ตอนท้ายหน่อย ควันพอยัง พี่ควันพอยังพี่ พอแล้วนะอ่า <laughs> เอาดับเครื่องมาแต่พอแล้วล่ะอ่าโอเคดับ มาปิดคลิปด้วยเลยไหนๆก็เป็นไฮไลท์ของพี่แล้ว
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้มาชมวันนี้ก็
อ่า
ขอบคุณเข้าไปติดตามช่องเอียวลั่นทุ่งให้ด้วยครับ
เอาเอาเดี๋ยว
แล้วก็ช่องสาวเอพาลุย
เดี๋ยวก่อนไปเอาสาระนิดนึงก่อน
ครับ
เชิญชวนคนมาทำบุญวันที่เท่าไหร่ที่จะถึง
เชิญชวนคนมาทำบุญวันที่ยี่สิบห้านะครับเตรียมไปสร้างบ้านให้ยายนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้รถประมาณ เฉพาะรถหกล้อก็ประมาณ เกือบร้อยกว่าคัน
มีอะไรขาดเหลือไหม
มีอะไรขาดเหลือขาดนิดหน่อยครับ ใช่ใช่ขาดขาดนิดหน่อยเดี๋ยวผมพอดีผมเจอผู้สาวผมอ่ะ
โอเค โอเคโอเค
เฮ้ย
นี่นี่กอดแบบไม่เกรงใจเลยนะนี่
ไม่เกรงใจเลยลืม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 
เนาะ
กอดผิดกอดผิด
<laughs> โอ้กอดผิด <laughs> โอเคเจอกันใหม่ครับผม